ทำไมมันแปลกๆอะทุกคน
เฮ้ยเขาว่าได้อยู่อันเนี้ย
<laughs> วันนี้นี่มันเป็นวันอะไรก็ไม่รู้อะ
โอ
อุ้ยน่ารักจัง
้
Sunswap.
ดีจ้า
ดีจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็กลับมานะคะกับคลิปทำอาหารค่ะทุกคน จะบอกว่าวันนี้นะคะ เราไปดูคลิปจากประเทศจีนมาค่ะ เป็นคลิปที่เขาแบบทำอาหารกันเนาะ เป็นเมนูที่เขาก็งงๆอยู่เหมือนกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง คือชื่อทุกคนไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรนะคะ แต่ว่าของจีนนะเขาเรียกว่าเป็นกุ้งหมักโค้กค่ะทุกคน
โอ
นี่
้
อันนี้นะคะคือโค้กของเราแล้วก็มีกุ้งค่ะทุกคน เป็นกุ้งที่แกะหัวเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือซอสพริก
ซอสมะเขือเทศไม่ใช่เหรอ
ก็มันพริก
โอ้แกะ
อันนี้ก็จะเป็นงาขาวนะคะทุกคน นี่ แล้วก็จะมีเป็นน้ำผึ้งค่ะ นี่ คือเราต้องบอกก่อนว่าอัตราส่วนของสูตรเนี่ยไม่ทราบจริงๆ เพราะว่าอ่านภาษาจีนไม่ออก แล้วก็อันนี้นะคะเป็นซอสหอยนางรมตาแม่ครัว <laughs> วัตถุดิบก็ประมาณนี้เลยนะคะ มีแค่เท่านี้ก็นั้น มีแค่นี้เท่านั้น
เออ
ก็เป็นเมนูที่เราจะต้องเอาโค้กเนี่ยมาต้มกับกุ้งค่ะทุกคน แบบว่าเอากุ้งลงกระทะแล้วก็แบบแกะโค้กซ่าๆแบบเย็นๆอย่างเงี้ยแบบ อะไรอย่างเงี้ยแบบเทใส่ทุกคน
ต้องมี sound effect ใส่เองได้ไหม เสียงสะ
ไม่น่าใช่แล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะทุกคน อันนี้คือเตา เดี๋ยวเราจะมีกล้องอีกกล้องนึงนะคะ ให้ดูกันเนาะ ก็เริ่มจากการเปิดเตาก่อนค่ะทุกคน แล้วทำไงต่อนะ
ใส่เป๊ปซี่ลงไปเลย
อุ้ยพี่ตัง
เนี่ยใส่โค้กลงไป
ทุกคนดูดิ
ใช่
อุ้ย โอ้
โอ้ใส่เยอะจัง
มันมีความแบบเม็ดเด้งๆเนาะ เป็นแบบความซ่าเด้งๆๆๆๆๆกันอยู่ในกระทะเราอะ ต่อไปต้องใส่อะไรหรอ เดี๋ยวจะเตรียมไว้ก่อน
เดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อนไงแล้วก็ค่อยใส่พวก
น้ำมันหอยอะไรอย่างงี้เนาะ
น้ำมันหอยพวกนี้เขาอยากจะรู้เนี่ยพอมันใส่ปุ๊บมันจะกลายเป็นยังไงวะอยากจะรู้เหมือนกันเนี่ย
จากที่ดูในคลิปนะคะทุกคน มันจะแบบว่าเป็นกุ้งที่แบบเคลือบไปด้วยน้ำอะไรอย่างนั้นอะ
อารมณ์เหมือนน้ำจิ้มสุกี้อะที่เราดูอะ
ทุกคนคะ ตอนนี้ควันเริ่มออกแล้วนะคะ
แต่มันยังดิ้นไม่หยุดเลยนะไอ้น้ำมันก็ยังพุ่งจุ๊บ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 
ลองตักขึ้นมาชิมดิ มันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าน้ำปลาทุกคน
อืม
ร้อนไหม
ความอร่อยมันหายไปอะ
มันแค่เป็นรสโค้กที่ไม่ซ่า ที่เหมือนเอาไปตากแดดแล้ว มันร้อน แล้วต้องรออีกนานแค่ไหนหรอ
รอจนกว่ามันจะเดือดปุ๊บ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 แล้วไป
เพราะว่าเราก็แบบว่าไม่ได้แบบว่าเป๊ะขนาดนั้น <laughs> ชิบหายคิดเช่น <laughs> มาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ซอสหอยนางรมกันนะคะทุกคน อันนี้ใช้1ช้อน
น
นี่
ี่
2ช้อนนะคะ เป็นซอสหอย แล้ว2ช้อนนี้มันพอไหมอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้เป็นซอสมะเขือเทศนะคะ ใส่สัก3ช้อนไหม เหมือนกับซอสหอยเนาะ
ใส่สัก3ช้อนดู
<laughs> ทำไมมันมีเสียงแบบ มีความเป็นแบบตุ๋นยาจีน
เออกลิ่นยามากเลยแต่เขาก็บอกนะว่าโค้กกับเป๊ปซี่พวกเนี้ยน้ำอัดลมอ่ะมันทำมาจากสมุนไพรไง
ฮะ
เออมันทำมาจากสมุนไพรนะเว้ยเออโอ้
จริงเหรอ ทุกคนว่ารอดไม่รอดคะ
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้หรือไม่รอดน้ำผึ้งไหมน้ำผึ้ง
เออน้ำผึ้งใส่น้ำผึ้งไหนน้ำผึ้ง
<laughs> นั่นมาแล้วชิบหายคิกเช่น
<laughs> อืม
ทุกคนลองดูนะมันจะมีความแบบเป็นสีน้ำตาลมากเลยเนาะ
เออ
เหมือนน้ำตกเลยอะ
ตอนนี้เหลือใส่แค่กุ้งอย่างเดียวแล้วไง
เขาอะรู้สึกว่ามันไม่ใช่เว้ยมันโจกไป
เออ ใช่
มันยังไม่เคลือบเลยอะ
เท่าที่ดูในคลิปอะน้ำมันจะไม่เหลวขนาดเนี้ยอันนี้คือเหลวมากเลยเว้ย
เขาว่าเราลองใส่อันนี้เพิ่มไหม
หรือว่าเราลองทำใหม่ดี
เราเหลือโค้กแค่นิดนึงอะดิ
ก็ใส่โค้กแค่นิดนึงหรือเปล่า
แต่กุ้งเรามันก็เยอะนะ แต่เราต้มนานเกินไปเปล่ามันจะเป็นอะไรอื่นแล้วมันเนี่ย
<laughs> ไหนลองชิมน้ำดูดิ
มันแยกชั้นนะทุกคนมันเป็นตะกอนอะเขาว่าผิดสูตรว่า <laughs> คือไม่เข้าใครไม่ออกเหรอ
จะ จะว่าได้มันก็ได้นะแต่ว่าเขาว่าควรทำให้มันเหลวกว่านี้ป่ะเอ้ยให้มันข้นกว่านี้
ให้มันข้น แล้วเราต้องทำยังไงอะ
ต้มใหม่ใส่โค้กน้อย
แต่โค้กเรามาเหลือแค่นี้เองนะ
ๆจริงๆอาจจะต้องใช้แค่ประมาณสักครึ่งกระป๋องก็ได้มั้งเขาว่า
งั้นเรามาเริ่มใหม่กันค่ะทุกคน
เอาใหม่เดี๋ยว reset เริ่มใหม่ดีป่ะ
<laughs> ทุกคนลืมๆไปข้างหน้าไปนะ คือเมื่อกี้สรุปสุดท้ายก็ต้องกลับไปเปิดสูตรดูนะ เขาบอกว่าอะไรก็ไม่รู้ แต่เขาใส่โค้กนะคะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ซอสหอยเนี่ย พร้อมกันเลย ใส่ลงไปทีเดียวเลย
ใช่
มีน้ำผึ้งด้วย ทีนี้ก็มาลองดูกันนะคะทุกคนว่าจะสำเร็จหรือเปล่า โค้กเรามีแค่นี้เองอะแล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศเลย แล้วก็ใส่ซอสหอยเหมือนเดิมนะคะทุกคน ต่อไปเป็นน้ำผึ้งนะคะทุกคน นี้1ช้อน 3ช้อน ทีนี้ก็คนเลยค่ะ ขอให้มันสำเร็จทีเถิด หลังจากนั้นเราก็จะใส่งาเลยนะคะทุกคน ใช้เป็นงาขาวนะ ทำไมมันแปลกๆอะทุกคน
เฮ้ยเขาว่าได้อยู่อันเนี้ย
<laughs> มันไม่ใช่ <laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนั้นอะ เราเอากุ้งใส่เลยไหม นี่คือสุดท้ายแล้วทุกคน ถ้ากุ้งใส่แล้วก็คือแบบต้องเป็นอันนี้แล้วนะ
เออ
งั้นใส่เลยนะ
ใส่เลย
นี่ เอากุ้งใส่ค่ะทุกคน โอ้ เราว่า <laughs> คิดว่ามันได้ไหมอะ
ไม่รู้ว่ะ
มันกินได้หรือเปล่า
<laughs> ไม่มันไม่เคลือบเหมือนของเขาเลยว่ะ
มันคืออะไรก็ไม่รู้อะทุกคน
เราลองชิมก่อนไงมันอาจจะอร่อยก็ได้
จริงๆแล้วมันจะเป็นแบบน้ำที่ข้นมาก อารมณ์เหมือนแบบเป็นน้ำซอสที่แบบเคลือบใส่แป้งมันเลยอะเว้ย
เออมันอาจจะอร่อยก็ได้นะน้องซัน
<laughs> เขาไม่เชื่อหน้าตามันนะเนี่ย มันมีความเป็นแบบว่า มันไม่เคลือบเนาะ ต้องบอกว่ามันไม่เคลือบเลยค่ะทุกคน
เออ
เขารู้สึกเศร้าจังเลยอะ ทุกคน มันสำเร็จแล้ว
นี่ ทำได้แล้ว
เมื่อกี้คือแบบเฟลมากรู้สึกแบบมันไม่สำเร็จใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เลยแบบพี่ตั้งก็เลยยกถาดที่เทมาแล้วเนี่ยก็เอากลับไปต้มอีกครั้งหนึ่งเนาะ
นี่
นี่ โอ้ มันสำเร็จแล้วนี่ค่ะทุกคนมาอีกรอบหนึ่งเนาะ <laughs> วันนี้นี่มันเป็นวันอะไรก็ไม่รู้อะแต่ก็สำเร็จแล้วเราจะมาโรยงาอีกครั้งหนึ่งเนาะกิ้งกิ้ง
<laughs> โอ้ยสวยเลยนะเนี่ย
กิ้งกิ้งกิ้ง นี่ค่ะทุกคนนี่เมื่อกี้นั่งเสียบอยู่ตั้งนานนะเพราะมันร้อนมากเลย
นี่
นี่อันนี้เขาทำเป็นไม้แบบนี้เลย
โอ
อุ้ยน่ารักจังมีความแบบเคลือบกุ้งดีมากเลยนะแล้วดูดิ
้ นี่ดิมันต้องเป็นแบบนี้ดิไม่ใช่น้ำแบบโจกโจ้
<laughs> ถือว่าทำตามได้นะคะทุกคนแค่ใช้โค้กน้อยกว่านี้หน่อยเนาะ
เออ ใช่ใส่ซอสมะเขือเทศซอสหอยนางรมอะเท่าเราก็ได้แต่ว่าใช้โค้กให้น้อยลงกระป๋องหนึ่งอะกระป๋องละ15 บาทใช่ปะใช้ประมาณสัก1/4ของกระป๋อง
จริงเหรอ
ใช่ต้องใช้น้อยๆเว้ยเพราะเรามัวแต่ไปกังวลไงว่าเฮ้ยมันจะพอท่วมกุ้งหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะทุกคน
แต่จริงๆป่ะโหพอยิ่งกว่าพออีกอะ
อร่อยทุกคนมันจะมีความแบบว่าเป็นกลิ่นโค้กด้วยนะนิดนึงอะที่มันจะแบบว่ามีความหวานมีความเป็นซอสมะเขือเทศ
เออ
คล้ายๆกับผัดเปรี้ยวหวานเลยค่ะทุกคนแต่ว่ามันจะมีกลิ่นงาเพิ่มเข้ามาเท่านั้นเองค่ะทุกคน
ใช่
แต่มันอร่อยนะเว้ย
อืม
มันจะมีความเป็นน้ำผึ้งด้วยน้ำผึ้งนิดๆนึงแบบความหอมที่ไม่ใช่น้ำตาลอะทุกคน
เออ โอ้ยไม่กินขนาดนั้นน่ะ
ก็มันเป็นซอสไงแบบเป็นซอสค่ะทุกคน
ใช่มันต้องเป็นซอสอย่างงี้นะทุกคนถ้าทำน้ำโจ๊กนี่ผิดสูตรนะ
บอกคนดูอะ
บอกตัวเองนี่แหละ
บอกเราเนี่ยแหละเนาะ
อืม
เนี่ยใช่เลย
อร่อย
เหมือนของคนจีนเลยค่ะทุกคน <laughs> ทำตามได้เลยนะ
ใช่
<laughs> เขินอยู่นะเนี่ย แบบทำผิดเททิ้งตั้ง2 รอบ นี่นะคะทุกคนนี่ก็คือเมนูกุ้งหมักโค้กค่ะนี่
นี่
ถือว่าสำเร็จนะคะทุกคนก็ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะในเรื่องของความอะไรก็ไม่รู้ของเราเนาะ <laughs> นี่นะคะแต่ก็ทุกคนสามารถทำตามได้นะคะเพียงแค่ใช้น้ำโค้กเนี่ยปริมาณที่น้อยลงเนาะ
ความเบอะบะ ใช่
เราคิดว่าแบบต้องใส่เยอะๆใช่ไหมแต่จริงๆคือไม่ใช่เลยเนาะไปค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด
อืม
Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยเนาะนี่ขอตัวไป กินโค้ก <laughs> บ๊ายบายค่ะเฮ้